อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารนสัมปันโนสุขดโโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมาซาราติสัทถาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติสวาคัตโตภควตาธโมสันทิติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันญิโกปัจจตังเวทบธะโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวัโตสาวะกะสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวัโตสาวะกะสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวัโตสาวะกะสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวัโตสาวะกะสังโฆยะทิทังจัตตาริภุริสายุคานิอัตถาปุริสักุคะลาเอสภะคะวะโตสาวะกะสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกัลลิโยอนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสติจินดามณีปิยังมันตังยะสังธาสังโกนังอุปัสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโอตันจะมหาราชาตวังโพโพ สาตุโลทีปังกาเรเทโสุปโปเสติกินชิเทโวเยสกปัดชังทัดสมิงกินเนาวาทตาปิยังกันตังสาริปุตโตภะวนตุเมสิทธิลาพังเชยานะเยมณีจินดาปิยังจทะทธานังสัพเพชนาพระหูชนาปิยังมะมะสักกัตตวาพุทธาัาตนังโอสัทังอุตมังวาราังทิหิตังเทวมนุษย์สา,างพุทธเตเชนะโสตินา นัสสังตุปัฏฐานะสเพตุขาบูปะ,ะเมตุเต <c oughs> สักกัตตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปะริลาหูปะสะมะนางธรรมเตเชนะโสทินานัสสังตุปัฏฐานะสเพพยาบูปะ,ะเสมตุเตสักกัตตวาสังครัตนังโอสถังอุตมังวรัง หุนเนยยังปาหุนเนยยางสังคาเตเชนะสโธตินานัดสันตุปัตถวาสเพรโรคาวูปสเบตเตอิติปิโสภควาอารหังสมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปนโนสุขโตโลกะวิทูอนุตตาโรปุริสธรรมสาระิสัตถาเทวะมนุษย์นังพุทโภควาติ Savakato, bakovata, tamo, santitico, acalico, ehi batiko, o bana yko, bachatang ve, tita po, hi ti. su pati bano, sa vakasanko, u chu pati bano, sa vakasanko, ya ya pati bano, sa vakasanko, sa mi chi pati sa vakasanko. ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสักคะลาเอสปะกวะโตสาวะกัสังโฆอหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีการณิโยอนุตตรังบุญยะเกตังโลกัสสาติจินนามณีปิยังมันตังยะสังธาสังโกนังอุปะสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะ มหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเรทิโวสุปุตเศติกินจิเทโวเยสักโกปัดชังทัสสมิงกินเนวาทตาปิยังกันตังสาริปุตโตพวันตุเมสิทธิลาพังชยานะเยมณนีจินดาปิยังจากฐานังสาเพชนะพระหูชนาปิยังมะมะสักกัตตวาพุทธรรตานังโอสัทางอุตตมังวรัง อิตังเทวมนุษยานังพุทธเตชนณะโสธินานัสสันตุปัตถวาสเพทุขาวูปสเมนตุเตสักกัตตวาธรรมารตานังโอสะทางอุตมังวรังปะริลาหูปะสะมนังธรรม,มเตเชนณะโสธินานัสสันตุปัตถวาสเพพยาวูปสเมนตุเต สักกัตตวาสังคารตานังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสธินาณสันตุปันทวาสเพโรคาบูปสัมเมนตุเตอิติปิโสภะขวาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปโนสุภโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมะสารถิสัตถาเทวมนุษยานังพุทโธภะขวาติ สวากาโตภะกวาตธรมโมสันทิปต şey. ิโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกัสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกัสังโฆ ยัเยปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสปุคะลาเอสปะคะวะโตสาวะกะสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนโยอัญชลีกะระณิโยอนุตตรังบุญญะเกตังโลกัสสาติ จินดามณีพิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปัสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอรหังปะโอตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทะตาพิยังกันตังสารรปุตโตพระวันตุเมสิทติลาพัง เชยานเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพระโหชนาปิยังมะมะสักกัตตวาพุทธรัตนังโอสะทังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุษย์สานังพุทธเตชะนะโศธินานัสันตุปัตวาสเพทุขาวูปะเสเมนตุเตสักกัตตวาธรรมรัตนังโอสะทังอุตตมังวรังปะริลาหูปะสาะนัง ธรรมเตเชนณโสธินานัสันตุปัตถวาสเพภยาบูปะเมมตุเตสักกัตวาสังขรัตานังโหสะทังอุตตะมังวรังอุนเนยังปาหุนเนยังสังฆเตเชนณโสธินานัสันตุปัตถวาสเพรโรคาบูปะเมมตุเต